สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสีดำสุดหล่อเลย กับรถ Mitsubishi Triton Cab สองจุดสี่ GLX ปี สองพันสิบ ค่ะ รถสภาพสวยแจ่มเลยนะคะ ได้บางเดิมทั้งคัน พร้อมลุยใช้งานกันเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับทุกเกียร์นะคะ เฟืองท้ายดีปกติค่ะ ทางด้านเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องแรงนะคะ อัตราเร่งดี เครื่องแห้งๆเลย สวยๆ ไม่มีพ่นไม่มีไอค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง คัสซีสวย ตัวถังสวย ซุ้มซอกเดิมนะคะ ตัวถังสวยเดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำค่ะ สีดำสวยเงางามรอบคัน มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ล้อแม็กสวย ยางดีนะคะ ของ Bridgestone ดีทั้งสี่เส้นใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย กระบะสวยไม่มีผุ เราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดขาว ดูสวยสะอาดตามากค่ะ คอนโซลหน้าสวยเต็ม พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมีครบค่ะ เบาะหน้าเป็นเบาะผ้า two-tone นะคะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน เบาะแคปเป็นเบาะหนัง มีการยุบตัวบ้างตามรูปเลยค่ะ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ดีทุกจุดเลยค่ะ ภาษีพรบต้นปีหน้า สิบ กุมภาพันธ์ปี หกหก ค่ะ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้สามารถลดลงได้อีกนะคะ ท่านสามารถโทรต่อรองกันได้เลยค่ะ สนใจจองรถวันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ สามารถไปดูรถได้ที่ถนนเทพารักษ์ เขตบางเขน หรือแถวบิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ เรื่องบริการขนส่งแนะนำให้พูดคุยเจรจากับทางเจ้าของรถได้โดยตรงอีกทีหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อพูดคุยกันได้ พร้อมให้คำปรึกษาทุกด้านเลยค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ